นี่บรรยากาศโรงทานจ้ะ คนมากมาย เด็กน้อยรอเป็นแถว เต็มเลยจ้ะ
ใส่ไปเอาไปหน่อย
เตรียมความพร้อมไว้พร้อม แต่เป่านกหวีดแล้ว เอาเลย
มันปิดปะนั่น อย่าเลิก อย่าเลิก
ห้ามหยิบของเลย เอาคนละอันก่อน หยิบกันก่อน
กำลังเข้าแถวจ้ะ เข้าแถวรับของทาน
เออ หยิบของ
ไหนน่ะ
หยิบของเลย
ปานี ปานี เดี๋ยวรอเบิ่งตอนแจกเด้อ คนหลายหลาย โรงทานส้มตำ
เอาไอ้เขียนให้ตัวดำ
เอาลูกไผมาอุ้มไผ เอาลูกไผมาอุ้ม
ถุงหมูหิวมีบ่
บ่
ที่เขาเตรียมถุงหมูหิวมาบ่ครับ
อันนี้มาทำงานนะจ๊ะ ถืกแล้วเนาะ ถืกคนลาว ลาวก็ถูกเมื่อคืน
เออ อยากว่า
ได้ลาวหลายกว่า
บ่
17 ตรงตรง
บ่
ได้มาจานโต
เอามากินได้ทีละ
เอาหยิบเอา
อันนั้นเนี่ยของผู้ใด
เท่ากันคือกัน เออ อย่าลืมใส่บักนาวเด้อ
ไอ้น้ำแน่
อู้ เจ้าของเงิน อุ้ย ไปลัก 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 ไปลัก
คุณขออนุญาตกันแล้วไปไทย
ฮู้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 เข้าแถวเข้าแถว
เฮ้ย เป็นจังไดสบายดี
สบายนะบ่ถือเลขพี่จอย
ไหนเขาว่ามันหุ้นสร้างถือเลขล่ะ
ถือหลาย
มามีไงมาแจกมาแจกมีไง มีไงมาแจก มาแจก แจกมันสิได้
มาทีละ
เจ้าบ่แจกเจ้าสู้ได้บ่
ลูกมาแจก
ห่วย
เออ
มาแจก บ่ฮู้ดอก มาแจกลูก เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว ระเบียบเรียบร้อย เข้าแถวเข้าแถว
เอา อีบ้านี่มาเอาโซดำ เอาโซดำไม่ใช่หิน ถั่วดำถั่วดำ
กีฬาเอาไปลูกกีฬาบักพริก ไปบุญเรียกน้องไปไหนลูก ยกไปเด้อ ได้เลยนะ
ที่บ่
แม่น
ได้
เป็นจังซั่นล่ะ
เรียงเรียงเรียง โอเค โอเคแล้วค่ะ
ตำแซ่บๆตำนัว
เอาเลยนะ เอาเลยท่านตำไทยมันบ่เป็นหยังท่าน คนเลย
เตรียมสี่เหลี่ยมมาใส่บ่ เด้เอาว่างไว้เมื่อกี้สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเพิ่นนี่เตรียมไป
ของเฮาน่ะมีสี่ที่เหลือเป็นของเพิ่นคิดแค่นั้น
ได้อีหยังเดียวนี่สตอรี่เอติ๊กต็อก ได้ของขวัญหรือยัง
เริ่มได้
คันขยันไล่ไล่เอาโลดของขวัญในติ๊กต็อก
เอาใครบ้านได้ก็เอา
ลงทานส้มตำจ้า
เราอยากกินน้ำน้ำหมดแล้วเหรอ
เทียเตอร์เพลงจ้า แจกสมบักฮง
กระแดกเยอะอยู่หน่อยนึง
ร้านฉันมา ล่อเอาของ ก๋วยเตี๋ยว